ขณะที่ความคืบหน้านะคะเหตุการณ์คลิปเสียงนะคะที่ว่ากันว่าเป็นคลิปเสียงนะคะของเจ้าที่รัฐที่มีการเรียกรับเงินจากขบวนการนำเข้าแรงงานต่างด้าวโดยล่าสุดเรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้ทางด้านเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหกออกมาแถลงความคืบหน้ากรณีคลิปเสียงนะคะที่ว่ากันว่าเป็นคลิปเสียงของเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมือง โดยล่าสุดนะคะผู้ที่ถูกระบุว่าอยู่ในคลิปเสียงได้ถูกสั่งย้ายนะคะไปช่วยราชการที่อื่นแล้วค่ะ ขณะที่เจ้าตัวก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ใช่คลิปเสียงของตัวเองแล้วก็พร้อมจะยืนยันพิสูจน์ความจริง โดยเมื่อวานนี้ที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านพันตำรวจเอกไพรัตน์พุกเจริญรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกในฐานะโฆษกกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกนะคะได้ร่วมกันแถลงผลการตรวจสอบกรณีคลิปเสียงที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเรียกเก็บเงินรายเดือนคนต่างด้าวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยระบุนะคะว่ามีการเรียกเก็บเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาททำให้ทางชมรมสตรองนายต้านทุจริตประเทศไทยนำคลิปเสียงมาเผยแพร่และระบุว่าเป็นเสียงของตำรวจชุดสืบสวนตม.หก โดยทำให้ทางด้านของตำรวจนะคะและก็ผู้บังคับบัญชาได้มีคำสั่งให้ตำรวจชุดสืบสวนตม.หก ยศร้อยตำรวจโทที่ถูกระบุว่าเป็นคนในคลิปเสียงดังกล่าวไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกโดยให้ขาดจากต้นสังกัดจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและผลกระบวนการสอบสวนจะได้ข้อเท็จจริงแต่จากการสอบถามตำรวจคนนี้นะคะยืนยันว่าเสียงดังกล่าวไม่ใช่คลิปเสียงของตนเองยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกเก็บเงินคนต่างด้าวและก็พร้อมจะพิสูจน์ความจริง ขณะที่ในส่วนของประเด็นคลิปเสียงได้มีการนำชุดสืบสวนและก็ปราบปรามของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหกรวมทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลากว่าสามสิบคนค่ะมาทดลองบันทึกเสียงทุกคำพูดตามคลิปและก็ส่งไปยังสำนักงานตรวจพิสูจน์หลักฐานกลางเพื่อเปรียบเทียบอย่างละเอียดว่าตรงกับใครบ้างซึ่งหากผลออกมาว่าตรงกับเสียงของใครก็จะเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีทางอาญาและทางวินัยผิดก็จะว่ากันไปตามผิด โดยทางด้านผู้บังคับบัญชานะคะพันตำรวจไพรัตน์เปิดเผยอีกค่ะว่าในส่วนของต้นตอที่มาของคลิปเสียงนี้พยายามจะติดตามผู้นำเข้าคลิปเสียงเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมให้คณะกรรมการสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เร็วขึ้นแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดตามผู้นำเข้าข้อมูลคลิปเสียงหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้โดยเฉพาะคนต่างด้าวที่คุยกันในคลิปเสียงยังไม่รู้ว่าเป็นใครซึ่งหากเป็นไปได้นะคะก็ขอให้มีการนำข้อมูลนะคะมาตรวจสอบกับทางเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันว่าคลิปเสียงดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่และเจ้าที่บอกว่าจะรับรองเรื่องของความปลอดภัยแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าใครกันแน่ที่เป็นคนนำคลิปเสียงดังกล่าวมาเผยแพร่ค่ะ